น้อมกราบ คติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ NokBan Channel วันนี้จะนำทุกท่านมารับฟังเรื่องราวดีๆ วันนี้นำเสนอในหัวข้อ วิธีเปิดโชคลาภด้วยตัวเองที่บ้าน ขอโชคลาภง่ายๆ ด้วยการจุดธูป9ดอก วิธีนี้สามารถทำได้เลยที่บ้าน สำหรับใครที่อยากจะขอพร ขอให้บ้านอยู่ร่มเย็นเป็นสุข ขอโชคลาภจากเจ้าที่เจ้าทาง สิ่งของที่ต้องเตรียมสำหรับการไหว้เจ้าที่ 1. ธูป9ดอก 2. ของไหว้เจ้าที่ ได้แก่ กล้วย1หวี มะพร้าว1ลูก ชุดหมากพลู น้ำเปล่าหรือว่าน้ำชา สำหรับวิธีไหว้เจ้าที่นั้น ให้เริ่มจากจัดวางของไหว้ที่ศาลตายาย หรือว่าถ้าหากที่บ้านไม่มีศาลเจ้าที่ ก็สามารถจัดเตรียมโต๊ะไว้ที่หน้าบ้าน แล้วจัดของไหว้วางไว้บนโต๊ะก็ได้เช่นกันค่ะ จากนั้นให้จุดธูป9ดอก ตั้งจิตให้มั่น อธิษฐานถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เจ้าที่ทั้งหลายที่ดูแลสถานที่แห่งนี้ และกล่าวขอพร ขอให้บ้านที่อยู่อาศัยมีแต่สิ่งดีๆ มีแต่ความสงบสุข มีความเจริญรุ่งเรือง ขอให้มีโชคลาภร่ำรวย ทำสิ่งใดก็ประสบผลสำเร็จ ก็เป็นอันเสร็จพิธี อย่างไรก็ตาม อีกหนึ่งที่สำคัญก็คือการประพฤติปฏิบัติ และการปฏิบัติของตนเอง คือการคิดดี ทำดี พูดดี ทำแต่สิ่งดีๆ และเมื่อประสบผลสำเร็จ มีชีวิตที่ดีขึ้น ก็สามารถทำบุญทำทาน ให้แก่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ สิ่งเหล่านี้ก็อาจจะช่วยให้เรามีชีวิตที่เจริญรุ่งเรือง ยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ การจุดธูป9ดอก เป็นการจุดธูปบูชาผู้มีพระคุณ พระภูมิเจ้าที่ เทพ เจ้าป่าเจ้าเขา รุกขเทวดา ศาลพระภูมิ ศาลเทพ พระเกศ กำลัง9ประการ สังเกตว่าจะใช้ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพราะถือว่าเลข9เป็นเลขมงคล เจ้าแม่กวนอิมก็นิยมจุดธูป9ดอกเช่นกัน การอธิษฐานขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างไรให้ได้ผล เมื่อเรามีทุกข์ใจ ผิดหวัง หรือต้องการกำลังใจ ก็มักนิยมไหว้อธิษฐานขอพร สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ให้ดลบันดาลในสิ่งที่เราต้องการ บางท่านก็ได้สมดังปรารถนา บางท่านก็ไม่ได้สมดังปรารถนา แล้วอะไรคือสิ่งที่ทำให้สำเร็จ ลองมาติดตามรับฟัง เคล็ดลับนี้ที่ครูบาอาจารย์ท่านได้แนะนำ เมื่อทำตามแล้วจะสมดังปรารถนาแน่นอนค่ะ การอธิษฐานเป็นการสร้างพลังจิตให้เข้มแข็ง เป็นการตั้งเป้าหมาย หรือจะเรียกว่าล็อกเป้าหมาย ว่าเราจะทำสิ่งใดให้ลุล่วงไป ถือเป็นเข็มทิศของจิตและชีวิตของคนคนนั้น อธิษฐานแปลว่า ความตั้งใจมั่น หรือความตั้งใจแน่วแน่ ที่จะทำการให้ลุล่วง จิตจะมีกำลัง เพราะแม้มีอุปสรรคก็ไม่ย่อท้อ เข้มแข็ง มีความปรารถนาแรงกล้าที่จะทำให้สำเร็จ สมัยก่อนการตั้งจิตอธิษฐานไม่ได้หมายถึงขออะไรจากใคร แต่หมายถึงการตั้งใจแน่วแน่ในการทำดี แม้เพียงอย่างใดอย่างหนึ่ง เมื่อตั้งใจแล้ว ใจก็มั่นคงแน่วแน่ในการกระทำดังกล่าว จนบรรลุจุดมุ่งหมาย หรือสำเร็จตามที่ตั้งใจไว้ เช่น ตั้งใจว่าจะถือศีล 5 ศีล 8 ตลอดพรรษา หรือตั้งใจว่าจะทำสมาธิภาวนาทุกวัน หรือตั้งมั่นว่าจะใส่บาตรในวันพรุ่งนี้ แล้วพรุ่งนี้ก็ใส่จริง ก็ได้ทั้งสัจจะบารมี และพูดจริง ทำจริง และได้อธิษฐานบารมี เพราะตั้งมั่นในความดี สัจจะบารมีและอธิษฐานบารมีนั้นเป็นสิ่งที่คู่กัน เพราะถ้าหากขาดตัวใดตัวหนึ่ง ทั้งสองอย่างก็ไม่สามารถเกิดขึ้นได้ อธิษฐานบารมีกับอ้อนวอนต่างกันอย่างไร การอธิษฐานบารมีเป็นการตั้งมั่นในความดี เรียกง่ายๆ คือตั้งมั่นที่จะทำความดี ละเว้นความชั่ว แต่การอ้อนวอนนั้นเป็นการขอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ 8 ปัจจัยที่ทำให้คำอธิษฐานสมดังใจ 1. พลังจิตที่บริสุทธิ์สะอาด เป็นพลังที่สำคัญที่สุด ทำได้ด้วยการสร้างบุญจากการทำทาน ศีลภาวนา ละความโลภ โกรธ หลง ยิ่งสะสมไปเรื่อยๆ จิตก็จะผ่องใสขึ้นทุกวันอย่างแน่นอน 2. บุญบารมีที่ได้ทำมา ไม่ว่าจะเป็นบุญเก่าและบุญใหม่ จะเป็นตัวเชื่อมระหว่างผู้อธิษฐานและเป้าหมายที่ต้องการ ยิ่งสิ่งที่เราต้องการได้มา ยากลำบาก ยิ่งใหญ่ สำคัญมากขนาดไหน บุญบารมีที่สะสมไว้นั้น ยิ่งต้องมีมากตามไปด้วย 3. จุดประสงค์แห่งการอธิษฐาน ต้องเป็นสิ่งที่ดีงาม เป็นประโยชน์ต่อตนเองและผู้อื่น ถูกต้องทั้งทางโลกและทางธรรม ไม่ขัดแย้งกัน แต่ถ้าความต้องการของเราต้องไปทำลาย ทำร้ายคนอื่น ไม่ใช่การอธิษฐานที่ถูกต้อง แต่ว่าเป็นการสาปแช่ง ไม่สมควรทำอย่างยิ่งค่ะ 4. อย่าอธิษฐานให้เกินบุญของตัวเอง หลายคนอธิษฐานแล้วไม่ได้ผล อาจจะอธิษฐานที่เกินบุญที่ตัวเองมี เช่น อธิษฐานขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่ง แต่บุญของตัวเองนั้นไม่พอที่จะได้ลาภใหญ่แบบนั้น เพราะว่าเกิดมาไม่เคยทำทาน ไม่เคยให้อะไรผู้ใด เหมือนคนมีเงินอยู่10 บาท แต่อยากจะเปิดร้านค้าใหญ่โต ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ หรือได้มาก็มีเหตุให้เสียเงินไปทั้งหมด หรือเสียชีวิต ดังนั้นต้องทำเหตุให้ตรงเสียก่อน รู้ว่าบุญไม่พอ ก็เร่งสร้างบุญให้พอ เรื่องนี้อาจจะยากสำหรับบางคน เพราะคนกำลังเดือดร้อนมาก มักจะอยากได้อะไรเร็วๆ ควรอธิษฐานในสิ่งที่เป็นไปได้ แล้วค่อยๆขยับขึ้นตามบุญที่สะสมไป 5. ต้องทำเหตุให้ตรงกับสิ่งที่อธิษฐาน หลายคนอธิษฐานแล้วไม่ได้ผล เพราะไม่ลงมือทำให้เหตุนั้นตรงกับเป้าหมายที่อยากจะได้ เช่น อธิษฐานขอให้ร่ำรวยเป็นเศรษฐี แต่ว่าขี้เกียจ ไม่เคยลุกขึ้นมาทำมาหากิน ไม่เคยลงมือทำอย่างเต็มที่ หรือลงมือทำแต่ไม่ได้ตั้งใจทำ แล้วจะรวยได้อย่างไร นอกจากว่าบุญเก่าจะสนับสนุนมากพอจริงๆ ถึงจะได้ ซึ่งก็นับว่ายากเต็มที หากในปัจจุบันไม่เคยสร้างคุณงามความดี หรือทานบารมีใดๆเลย 6. การอธิษฐานขอบุญกับครูบาอาจารย์ หรือท่านผู้ทรงคุณความดี บางครั้งกำลังบุญบารมีที่เราสะสมมามีไม่มากพอ สามารถร่วมบุญกับผู้ปฏิบัติดีทำความดีได้ โดยไปทำบุญกับท่านโดยตรงด้วยปัจจัยสี่ หรืออะไรที่อำนวยความสะดวกให้ท่านสะสมได้บุญมากขึ้น ไปร่วมทำบุญกับท่าน หากทราบว่ามีงานบุญอะไร ก็ไปร่วมกับท่าน อนุโมทนาในบุญที่ท่านทำ เมื่อเราเห็นหรือทราบข่าวว่าท่านสร้างบุญกุศล เราก็ร่วมยินดีในบุญที่ท่านทำ เพียงกล่าวอนุโมทนาบุญที่ท่านทำ เราก็ได้บุญแล้ว เพียงแต่อาจจะได้ไม่เท่าที่ท่านทำ เพราะเราไม่ได้สร้างเอง 7. ขออโหสิกรรมที่เคยล่วงเกินผู้อื่นไว้ ปลดบล็อกตัวเองด้วยการขออโหสิกรรมจากครูบาอาจารย์ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หลายคนที่พยายามสร้างและกระทำซึ่งคุณงามความดีมากมาย แต่บางทีก็ยังไม่ประสบผลสำเร็จมาก ดังที่ตั้งใจไว้ เพราะมีกรรมในอดีตติดตัวมาเยอะ โดยเฉพาะกับคุณพระรัตนตรัย คุณพ่อคุณแม่ ครูบาอาจารย์ ผู้มีพระคุณ ถือว่าเป็นกรรมหนัก ครูบาอาจารย์ท่านเมตตาบอกวิธีแก้ไขเอาไว้ว่า ในทุกครั้งที่ทำการสวดมนต์ ให้ทำการสวดขอขมาพระรัตนตรัยเสียก่อน ดังนี้ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, ukāsa dvārattayena kataṃ. Sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, ukāsa khamāmi bhante. หากข้าพระพุทธเจ้าได้เคยประมาทพลาดพลั้ง ล่วงเกินพระรัตนตรัย อันมีพระพุทธเจ้าทุกๆ พระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆ พระองค์ พระธรรม พระอริยสงฆ์ทั้งหลาย คุณพ่อคุณแม่ ครูบาอาจารย์ ผู้มีพระคุณในชาติก่อนก็ดี ชาตินี้ก็ดี ด้วยกายก็ดี วาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี ด้วยเจตนาก็ดี ไม่เจตนาก็ดี ด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการณ์ก็ดี ขอองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทุกๆ พระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆ พระองค์ พระธรรม พระอริยสงฆ์ทั้งหลาย คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ ผู้มีพระคุณทุกท่าน ได้โปรดงดโทษ อโหสิกรรม ให้แก่ข้าพเจ้า ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพานเทอญ จากนั้นให้นำดอกไม้ ถ้าเป็นดอกบัวก็สามดอกจะยิ่งดี ให้ไปกราบขอขมาต่อหน้าองค์พระพุทธรูปที่บ้านของท่าน หรือว่าเป็นพระพุทธรูปในโบสถ์ก็ได้ค่ะ เลือกเอาที่เป็นวันพระขึ้น 15 ค่ำยิ่งดี เพราะเป็นวันพระใหญ่ เช่น วันมาฆบูชา วิสาขบูชาเป็นต้น จากนั้นก็ให้กล่าวขออโหสิกรรม และตั้งสัจจะอธิษฐานจะไม่ทำอีก ขอเมตตาจากท่านให้ช่วยเจริญในธรรมให้สูงขึ้น ให้มีจิตที่มั่นคงในการสำรวมกายวาจาใจ อย่าได้ด่างพร้อย และต้องพยายามรักษาศีลห้าทำสมาธิ ตั้งใจทำไปเรื่อยๆ และ 8 ได้แล้วให้รู้จักแบ่งปัน เมื่อเราอธิษฐานขอพรไปแล้ว สิ่งที่ไม่ควรลืมก็คือการแบ่งปัน อุทิศส่วนบุญที่เราได้ทำให้แก่สรรพสัตว์ต่างๆ ที่เราอยากให้เขาได้รับ ไม่ว่าจะเป็นเทวดาประจำตัว เจ้าที่ บรรพบุรุษ บิดามารดา ญาติพี่น้อง เจ้ากรรมนายเวร หรือว่าวิญญาณก็ได้ค่ะ หลักการง่ายๆทั้ง 8 ข้อนี้ หากได้น้อมนำเอาไปปฏิบัติ ก็จะส่งผลให้ทุกท่านประสบกับสิ่งดีๆ สมหวังดังคำอธิษฐาน มีโชคลาภกันทั่วหน้า สาธุ สาธุ สาธุ
นี่คือเรื่องราวดีๆ ที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้เราได้นำสิ่งดีๆ มาเล่าสู่กันฟัง ก็ถือว่าเราได้สร้างบุญสร้างกุศลร่วมกัน โมทนาบุญร่วมกันค่ะ ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ และอย่าลืมเผยแผ่ธรรมะให้กับเพื่อนมนุษย์ได้ฟังกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ